ไปกันที่คุณเบญจมา มาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ บริษัท YLG Bullion International หรือว่า YLG ขณะนี้อยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับแหมอย่างที่เราได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ เรื่องของแรงกดทับกับแรงสนับสนุนในแง่ของทองคำในช่วงนี้ครับ แรงกดดันก็คือเรื่องของค่าเงินสกุลดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นแรงสนับสนุนในแง่ของราคาทองคำก็เรื่องของความวิตกกังวลเรื่องของโควิด เรื่องของผลตอบแทนจากสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ ที่ลดลงตรงนี้เนี่ย ตอนนี้2แรงตรงไหนมากกว่ากันฮะ
เรียกได้ว่าแล้วแต่วันเลยนะคะบางวันเนี่ยแรงซื้อก็เยอะกว่าดันให้ทองดีดกลับค่ะแต่
อืม
อืม
ว่าพอถึงจุดหนึ่งค่ะปัจจัยทางเทคนิคก็จะเข้ามามีผลกับทองคำมากกว่านะคะทุกครั้งที่ทองคำดีดขึ้นมาทดสอบแนวต้านก็จะทำให้เกิดแรงขายทำกำไรออกมาบวกรวมกับปัจจัยลบที่ยังคงอยู่ทองคำก็เลยมีแรงขายสลับออกมาเป็นระยะค่ะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
โดยรวมณปัจจุบันจะเห็นได้ว่าทองคำยังไซด์เวย์ออกข้างในกรอบ 1,790 มีแนวต้านอยู่บริเวณ
อือฮึ
1,835 1,825 ค่ะ
ครับ
กรอบนี้เนี่ยดีดขึ้นไปทดสอบกรอบบนเมื่อไหร่ปัจจัย
อือฮึ
แรงขายก็จะเข้ามามีอิทธิพลค่ะพอทองคำลงมาต่ำกว่า
อืม
1,800 เหรียญลงมาในเลเวลประมาณ 1,790 ต้นๆ
ครับ
ปัจจัยหนุนก็จะเข้ามามีอิทธิพลค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้พื้นฐานก็มีทั้งบวกทั้งลบค่ะเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนมากยิ่งขึ้น
อือฮึ อืม อือฮึ
เล่นในกรอบ sideway ปลอดภัยสุดค่ะแล้วก็ trading ในกรอบสั้นๆเนี่ยจะทำให้สามารถควบคุมความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมนะฮะดูแล้วกรอบก็ ดูไม่ไกลนะฮะสำหรับ 1,790 กับ 1,830 ตรงนี้นะฮะเอ๊ะตรงนี้เนี่ยถ้าดูจาก ถ้ามันไปทิศทางทางใดนะฮะเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าหากว่าสถานการณ์มันหลุด 1,790 หรือมันผ่านแนวต้าน 1,830 เข้าไปได้เนี่ยทิศทางของทองคำจะไปยังไงฮะถ้าดูแบบนี้ฮะ
ก็ถ้าทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าลองสังเกตราคาทองคำตามแรงทองคำมาตลอดนะคะ
อือฮึ
จะเห็นได้ว่าต้านในโซน 1,790 เนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะคะ
อือฮึครับ
มีแรงซื้อเข้ามาชัดเจนแต่การหลุด
ครับ
1,790 ก็จะทำให้ทองคำหลุดกรอบไซด์เวย์นี้ค่ะ
อืม
การปรับฐานก็จะลึกมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าหลุด
อือฮึ
1790 นักลงทุนไม่ต้องรีบซื้อนะคะ
อือฮึ
ถอยจุดซื้อมายังแนวรับที่ต่ำกว่าบริเวณ 1,780 ลงมานะคะ
อือฮึครับ
ใครที่รับความเสี่ยงน้อย stop loss 1790 แต่ถ้าไม่หลุด 1790 ค่ะจะแบ่งไม้เข้าซื้อก็ได้เพียงแต่ว่าแนะนำว่าควรจะยังเป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะดีดขึ้นไปทดสอบกรอบ
อือฮึ อือฮึ
1,825 1,835 ไม่ผ่านก็ทยอยขายทำกำไรค่ะจะวางใจก็ต่อเมื่อทองคำเขาดีดผ่าน
อือฮึ
1,835 ไปได้
อือฮึ
ก็จะทำให้เห็นภาพการเคลื่อนไหวของทองคำที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นลงทุนในกรอบนี้ค่ะย่อซื้อนะคะ
อือฮึ
stop
ครับ
1790 ดีดขึ้นไปขายค่ะ แล้วก็
อือฮึ
ดูปัจจัยพื้นฐานอย่างใกล้ชิด เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
พื้นฐานก็สำคัญนะคะ
อือฮึ
บางทีเนี่ยพื้นฐานก็อาจจะแปรเปลี่ยนปัจจัยทางเทคนิคได้ค่ะด้วยซ้ำสำหรับตัวทองคำค่ะ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองไปข้างหน้านะครับจะมีประเด็นอะไรอีกไหมครับที่จะต้องเอามาในแง่ของการพิจารณาในแง่ของการลงทุนในทองคำด้วยครับว่ามีประเด็นอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือประเด็นสนับสนุนสำหรับราคาทองคำบ้างไหมครับ
ตอนนี้เหลือ 2 ประเด็นหลักแล้วค่ะ ที่ถือว่าเป็น topic ใหญ่นะคะ
ครับ
topic แรกก็คือเรื่องของการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยแหละค่ะแต่เดลต้าค่ะ
อือฮึ
พอมีความวิตกกังวล อย่าลืมว่านักลงทุนเนี่ยก็วิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัย แต่สินทรัพย์ปลอดภัยไม่ได้มีแค่ทองนะคะ
อือฮึ ครับ
ดอลลาร์ก็ใช่นะคะพันธบัตรรัฐบาลก็ใช่
อือฮึอืม
ทองคำก็ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดูอีกว่า พอมีการระบาดของโควิด -19 ค่ะนักลงทุนจะวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยประเภทไหน
ครับ
ถ้าวิ่งเข้าหาดอลลาร์ทองคำก็ขึ้นยากหน่อยนะคะนี่คือเรื่องแรก
อืม อืม ครับ
เรื่องที่2จะเป็นเฟดค่ะเฟดสำคัญที่สุดนะคะ
อือฮึ ครับ
ต้องรอดูว่าเฟดเขาจะมีท่าทีอย่างไรเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินในอนาคต ถ้าหากว่าเฟดส่งสัญญาณไม่รีบเร่งลด QE ไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ย มองความเสี่ยงเดลต้าสำคัญมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับ
ปัจจัยพวกนี้จะทำให้ทองไปต่อได้ในทิศทางขึ้นนะคะแต่ถ้าเฟดเนี่ย
อืม ครับ
shift นโยบายการเงินจากผ่อนคลายเริ่มล่ำๆมาว่าจะลด
อือฮึ
QE นะคะ เร่งขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้น มองความเสี่ยงเดลต้าไม่สำคัญ
อือฮึ
ปัจจัยพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นปัจจัยกดดันทองเช่นเดียวกัน นี่คือ topic หลักค่ะ
อืม
นอกจากนี้นักลงทุนก็อาจจะตามเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของกองทุน
ครับ
SPDR นะคะ ว่าเขาซื้อเขาขายนะคะ
อืม
รวมถึงปัจจัยอื่นๆประกอบเป็นปัจจัยเสริมค่ะ
อืมนะครับเอาละครับคุณเบญจมาครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณเบญจมามาอินจากทาง YLG Bullion International นะครับ
ครับนะฮะก็ดูแล้ว